แบบนี้ก็มีด้วย unseen สายมู บอกเลยว่าใครที่เป็นสายมูห้ามพลาดวัดนี้เลย วันนี้พี่นัทก็พามาที่วัดถ้ำพุหว้า อยู่ที่กาญจนบุรี ตอนมาถึงที่แรกก็หาทางเข้าไม่เจอไม่รู้ว่าตรงไหนคือวัด แต่พอเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาในตัวปราสาทเลยลักษณะทางเข้าวัดเนาะจะเป็นตัวปราสาท เป็นปราสาทหินทรายครับ แบบ ขอมโบราณประยุกต์ สีน้ำตาลแดง สวยงามมากๆเลย เมื่อเดินเข้ามาภายในถ้ำนะครับ ในถ้ำนี้ก็คือเขาเรียกว่าโบสถ์หรือวัด ใครที่มีเคราะห์หรือใครที่ช่วงนี้ดวงตกนะครับ แนะนำให้มาลอดสะดือถ้ำหรือว่าสะดือโบสถ์แห่งนี้ ในภายในถ้ำนี้นะครับ จะมีวังพญานาค ใครที่เข้ามาแล้วนะ ให้ขอพรกับพ่อปู่พญานาค เดี๋ยวนี้ตามกันมาเลย พาไปขอพรพร้อมๆกันนะครับ ภายในก็จะมีพ่อปู่อนันตนาคราช แล้วก็พ่อปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็เหล่าบรรดาพญานาคน้อยใหญ่ที่สถิตอยู่ในถ้ำนี้นะครับ เขาบอกว่าใครที่มาลอดถ้ำตรงนี้สะดือถ้ำตรงนี้ครับ จะทำกลับไปทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ อย่าลืมกราบขอพร พระพุทธรูปปางสมาธิด้วยนะ เป็นพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นี้ ครั้งหน้าพี่นัทจะพาไปมูที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะ ใครที่มากาญจนบุรีก็อย่าลืมมาวัดนี้นะ